สวัสดีค่ะ มีนาเองค่ะจาก mine สะใภ้ตุรกี อากาศขมุกขมัวมากเลยนะคะ ตอนนี้ข้างนอกนะคะทุกคนเห็นนะ อากาศเริ่มหนาวและหนาวถึงหนาวมาก ไปเจออันนี้มาทุกคนน่าจะเห็นแหละ มันเป็น pudding ค่ะ มีนาอยากทำพุดดิ้งนม มีนาไปได้นมสดมา แต่ว่าอยากกินน้ำขิงไปในตัวทำพุดดิ้งขิงไหมพุดดิ้งนมขิง ในเว็บจีนหลาย ๆ เว็บนะคะ ตอนนี้กำลังดังเลยทุกคนน่าจะเห็น ลองทำกันดีไหมน่าจะทำง่าย ก่อนอื่นนะคะ จะใช้ขิงแก่เนี่ย ขิงแก่ หอมๆอยากกินน้ำขิง ขิงแก่เท่าไหร่ก็ได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาฝนแล้วก็บีบเอาแต่น้ำไปทำกันดีกว่า ไปดูซิว่าเราจะทำกันได้ไหมปะ ขิงแก่นะคะ เท่าไหร่ก็ได้ นี่เสร็จแล้ว <coughs> เดี๋ยววางก่อน เอามาฝนค่ะ ฝนฝนฝนคือทำยังไงก็ได้ให้มันออกมาเอาแต่น้ำอ่ะ คือเดี๋ยวเราจะไปบีบนั่นแหละค่ะ จะเอาไปตำจะเอาไปทำอะไรก็ได้ อุ้ยหอมยังเลยอ่ะ พูดไปเนาะ อะไรจะเท่ากับไก่ผัดขิงบ้านเรานี่ไม่มีแล้วนะ แต่เป็นขิงอ่อนไง ขิงอ่อนหาไม่มี แล้วเมื่อไหร่มันจะได้น้ำล่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่นะคะได้ออกมานิดหน่อย มีนาจะเอามาบีบค่ะ ใครจะใช้ผ้าขาวบางก็ได้นะคะ แต่ว่ามีนาไม่มี <laughs> ไม่มี เป็นผู้หญิงอับจนไม่มี บีบเอาแต่น้ำค่ะ แล้วมันจะขมไหมคะ มันจะเผ็ดไหม ยังไม่เคยลอง ลองด้วยกันนี่แหละ บีบออกมาค่ะ เอาแต่น้ำ มา เอางี้ก่อนละกัน เสร็จแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปในถ้วยนี่แหละ ถ้วยนี่แหละค่ะ อ่ะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะ แล้วก็ ถ้วยสีนี้อีก1ช้อนโต๊ะ เกือบ1ช้อนโต๊ะก็ได้ใส่ลงไปเรียบร้อย พักไว้อย่างนี้ พักไว้ก่อน พักไว้ก่อน มาค่ะ เดี๋ยวเราจะต้มนมนะคะ นมอะไรก็ได้ค่ะ นมพาสเจอไรส์นม UHT นมโรงเรียนอะไรก็ได้หมดนะคะ ประมาณ 150 ml ต้มลงไป หม้อต้มนมแบบใหม่เห็นไหมไปเจอมา สวยใช้ไร ใช้ไรน่าใช้ มีนาเป็นคนชอบพวกนี้ค่ะ นี่ต้ม เห็นไหมคะ ของมีนาเป็นนมสดค่ะ นมจากเต้าเลยแหละ เอามาต้มให้เดือด แล้วก็ เดี๋ยวเราต้องต้มนะคะ ให้ได้อุณหภูมิประมาณ 70 องศาค่ะ เลยไปนิดหน่อยไม่เป็นไร อย่าให้เลย 75 แล้วกันเนาะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ หรือถ้าใครไม่มีเครื่องวัดอุณหภูมินะ แค่ดูขอบๆเขาเนี่ยเป็นแบบว่า bubble หรือว่าเขามีไอลอยขึ้นมาค่ะ มีไอลอยขึ้นมา คือนมเกือบเดือดเท่านั้นเอง มีไอลอยขึ้นมาก็จบแล้ว นี่ยังไม่ได้นะเนี่ย ระหว่างนี้ <laughs> ลืมใส่น้ำตาล น้ำตาลนะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนะ ใครชอบหวานใส่เยอะ ใครชอบหวานน้อยใส่น้อย ใส่ลงไป1ช้อนโต๊ะพูนๆ เนี่ยเป็นเซต เป็นเซต น่ารักนะ น่ารัก อ่ะ คนนิดนึงค่ะ ช่วยให้เขาละลายหน่อยนึง ยังอ่ะ มีนายอยากได้หวานกว่านี้อ่ะ เพราะกลัวน้ำขิงมันขม ใส่ไป1ช้อนโต๊ะครึ่งเนาะ เรา กลัวน้ำขิงมันขม ใส่น้ำตาลทรายแดงได้นะคะ ใครเป็นสายสุขภาพนะคะ น้ำตาลทรายแดงหรือน้ำผึ้ง อ่ะ บอกเลย แต่น้ำผึ้งเนี่ยมันจะทำให้ pudding เหลว นิดนึง ขนาดมีนาทำโยเกิร์ตนะ น้ำผึ้งยังทำให้ pudding เอ้ย ทำโยเกิร์ตเหลวเลย ไม่รู้เป็นเพราะอะไร นี่คือประสบการณ์ส่วนตัวนะจ๊ะ วัดค่ะ เอา 71 71 71 71 มัวแต่ดูกล้อง ปิดเลยนะ 73 แล้วเห็นไหม นี่ 73 74 วางเลย เนี่ยค่ะ มีนาวัดได้อุณหภูมิได้ 73 เอานมเนี่ยค่ะ ใส่เลยค่ะ ร้อนๆนี่แหละค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละครึ่ง อึ๊บ เรียบร้อย เรียบแล้วโรงเรียนจีน คน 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 อุ้ยกลิ่นน้ำขิงมันขึ้น คนค่ะ แล้วก็คน แล้วก็คน ขอชิมได้ไหม
เสร็จแล้วนะคะ ก็พักไว้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ถึงครึ่งชั่วโมง คือแล้วแต่นะคะ แต่มีนาจะพักไว้ประมาณ 15 นาทีเนาะ
อ้าว บอกเลยนะ ใครชอบเผ็ดใส่น้ำขิงเพิ่มนะคะ น้ำตาลเนี่ยค่ะ มีนาชอบหวาน มีนาใส่ไป1ช้อนโต๊ะครึ่ง เพราะมีนากลัวขิงมันเผ็ด แต่ว่าถ้าใครอยากได้หวานอ่อนๆเนี่ย 1ช้อนโต๊ะค่ะกำลังดี ปิดแล้วนะ ประมาณ 15 นาทีเดี๋ยวมาดูกัน ซ้อนไว้อย่างนี้แหละ
เสร็จออกมาแล้วค่ะ เด้งดึงเด้งดึง จริงๆแล้วนะคะ จะทิ้งไว้ประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็ได้ค่ะ จะได้ทานตอนอุ่นๆนะคะ แต่ว่ามีนาอยากทานตอนที่เขาแบบเย็นๆ แช่เย็นก็อร่อย ดูเอาเองละกันค่ะ อยากจะรู้รสชาติ ตักลงไป เหมือนเต้าหวยอะค่ะ แต่ว่าเขาจะมีรสหวานๆ แล้วก็มีความเป็นขิงๆนะ บอกเลยว่าอร่อย ใครทานเจนะคะ มีนาแนะนำให้ลองสูตรนี้เลยค่ะ มังสวิรัติ อิ่มอร่อยสบายท้องค่ะ ทานคู่กับปาท่องโก๋นะ เลิศ อร่อยจริงค่ะ ไม่นึกว่าจะอร่อยขนาดนี้ ก็เห็นเขาฮิตกันจัง popular กันจัง ลุงนี้ทำนานแล้ว ดูตักขึ้นมาดู คราวหน้านะคะ มีนาจะลองใส่ขิงเพิ่มขึ้น เป็นยังไง ใครจะไปรู้นะ แค่น้ำขิงนะคะกับนมออกมาได้เป็นแบบนี้ แต่อุณหภูมินี้สำคัญนะคะ อยากให้ทุกคนลองนะคะ ยังไงสูตรนี้มีนาการันตีความอร่อยเลยแหละ และความง่าย เด็กๆก็ทานได้นะคะ เพราะว่าไม่ขมเลย ไม่เผ็ดเลยค่ะ มีกลิ่นขิงจางๆ รสขิงอ่อนๆ แล้วก็มีรสนมนะคะ ซดเลย ยกซดเลย บอกเลยว่าอร่อยมาก อยากให้ทุกคนลองนะคะ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ และกดติดตามให้มีนาด้วย เดี๋ยวคราวหน้ามาทำเมนูง่ายๆกันอีกดีกว่าค่ะ ไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ